สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคอีสานตอนล่าง จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างพ้อกันในช่วงบ่ายของวันที่ 16 เมษายน 2564 ค่ะ ในมื้อนี้นะคะเฮาก็มาติดตามลักษณะอากาศเนาะค่ะว่าบ่ายนี้บ้านเฮานี่อากาศเป็นแนวใดแน่เนาะค่ะ ค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นในตอนบ่ายนะคะก็สิเห็นว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนนี่ได้แผ่ลงมาฮอดประเทศเวียดนามตอนบนและก็ทะเลจีนใต้ในขณะที่บ้านเฮามีอากาศร้อนนะคะแล้วก็มีลมใต้กับลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะพัดเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมบ้านเฮาก็สิเฮ็ดให้บ้านเฮามีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงแล้วก็ลูกเห็บตกได้ในบางพื้นที่เนาะค่ะ จากแผนที่ภาพถ่ายดาวเทียมนะคะก็สิเห็นว่าในตอนนี้บริเวณบ้านเฮามีเมฆเกิดขึ้นเป็นส่วนใหญ่เนาะค่ะแล้วก็มีกลุ่มฝนเกิดขึ้นได้ในหลายจังหวัดค่ะ ต่อมาเฮาก็มาเบิ่งคาดหมายลักษณะอากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าค่ะตั้งแต่บ่ายมื้อนี้ฮอดบ่ายมื้ออื่นบริเวณบ้านเฮาก็มีอากาศร้อนในตอนกลางเว็นมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงฝนตกหนัก และก็ลูกเห็บตกได้ในบางหม่องค่ะคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ก็สิประมาณ 35-38 องศาเซลเซียสค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นก็สิประมาณ 24-26 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะต่อมาเฮาก็มาเบิ่งคาดหมายลักษณะอากาศในอีก7มื้อข้างหน้าเนาะค่ะในช่วงแรกนะคะช่วงวันที่ 16-19 เมษายนบริเวณบ้านเฮาก็สิมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงฝนตกหนักแล้วก็มีลูกเห็บตกได้ในบางหม่องค่ะคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นก็สิประมาณ 30-35 องศาเซลเซียสค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดก็สิประมาณ 22-25 องศาเซลเซียสค่ะ ในช่วงที่2นะคะช่วงวันที่ 20 ถึง 22 เมษายนบ้านเฮาก็สิมีอากาศร้อนคือเก่าเนาะค่ะเพราะว่ามีความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเข้ามาปกคลุมประกอบกับว่ามีลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมก็สิเฮ็ดให้บ้านเฮานี่ในช่วงนั้นนะคะมีอากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ถึง 30 ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงได้ในบางหม่องค่ะคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นก็สิประมาณ 35-38 องศาเซลเซียสค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดก็สิประมาณ 24-27 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะในช่วงนี้นะคะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะและก็ระมัดระวังอันตรายที่เกิดขึ้นจากพายุฤดูร้อน โดยการหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ใต้สิ่งปลูกสร้างที่บ่แข็งแรง ในช่วงที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงไว้นำเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้พ้อกันใหม่มื้อหน้าสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน